X-Shad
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 X-Shad X-Shad X-Shad
X-Shad
เหี้ย เอาไป X-Shad X-Shad
อ่ะสวัสดีนะครับ เดี๋ยวนี้เอจะมา test คันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็นคันอาร์กอนนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นคัน bait นะครับ weight อยู่ที่ ห้าถึงสิบสี่ปอนด์นะครับ ที่วันนี้ใช้คัน bait เพราะว่าเอจะ ต้องการจะใช้ตัว X-Shad นะครับ ตัวเจ็ดเซนก็ น้ำหนักเหยื่อมันจะเยอะนิดนึงนะฮะก็เลยใช้ คันใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูฮะเรามาดูกันว่า ในเรื่องของ action เรื่องต่างๆเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆเนี่ยน้ำหนักคันเนี่ย ต้องบอกว่าเบามากๆเลยนะครับ ตีเหยื่อทั้งวันสบายๆแน่ๆไม่เหนื่อยนะฮะ น้ำหนักคันเบาดีมากครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ power lift กับเรื่อง sense ดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู step การเคาะเหยื่อกันนะครับ โดยน้องเบียร์นะครับแห่งร้านกรุงเก่า fishing อยุธยานะครับ จะเป็นเหยื่อ X-Shad สามเซนนะครับ สังเกตที่ปลายคันเห็นไหม ปลายคันจะจี้ลงน้ำนะครับ เพื่อที่ว่าจะทำพยายามให้สายมันตึงที่สุดเท่าที่จะตึงได้นะครับ ถามว่ามันดียังไง ก็คือเวลาสายมันตึงแล้วเนี่ยเวลาเรา jerk เหยื่อเนี่ย sense มันจะมาเต็มขึ้นเนื่องจากสายมันตึงนะครับ จะจับความรู้สึกได้ดีกว่า นะฮะ คันที่ใช้จะเป็น weight อยู่ประมาณสักสี่ถึงสิบปอนด์นะครับ สายอยู่ประมาณสาย พี อี หนึ่งนะครับ match กับเหยื่อเพราะเหยื่อเราใช้แค่สามเซนเองนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะซูมให้ดูสังเกตที่ปลายคันดูนะครับ เนี่ย ปลายคันจะพยายามจี้ จี้ลงใกล้ผิวน้ำให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่ให้สายมันตึง เวลาปลาฉวยเหยื่ออะไรเงี้ยมันจะจับความรู้สึกได้ไวกว่าเร็วกว่า ส่วน step เคาะนี้แล้วแต่ชอบเลยนะฮะหนึ่งสองหนึ่งสองสามอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เคาะหยุดเคาะหยุด แล้วแต่ชอบแล้วแต่จังหวะเลย เพราะว่าปลาแต่ละบ่อบางทีมันกินจังหวะไม่เหมือนกันนะครับต้องลองหาจังหวะเอง
น้องข้าความลำบากมาให้
งั้นแหละ อ่า กัดเหยื่ออะไรครับคุณหมอครับ
X-Shad ค่ะ X-Shad เจ็ดเซน
อือหือ โอ้โหสุดยอด
เมื่อกี้ตีปุ๊บกินปั๊บเมื่อกี้ถ้าดูในคลิป
อ๋อตีปุ๊บกินปั๊บเลยเหรอ
ใช่ตีลงไปคือเลย
โอ้ยอมมิดเลยป่ะน่ะ
ใช่
ถอยยกยกยกคันดึงถอยหลังเลย ยกไปคันหลังดึงถอยหลังเลยเดินเดินเดินถอยหลังเลยอ่า นั่นแหละเดินถอยหลังเลย โอเค ดูไซส์ครับดูไซส์
นี่ X-Shad ของจริง
อ่ะ นี่ครับ ลีลา สุดยอด เดี๋ยวเปิดหน้าหน่อยเปิดหน้าหน่อยเดี๋ยวไม่รู้เป็นใครนะคะอืมคุณหมอน้ำผึ้งคุณหมอน้ำผึ้ง
พี่เอาครีมหน่อย
เคล ก็เกียบ
เย่
ได้หมด แต่น้ำตีไกลฝั่งนี้มันตี ใกล้ๆ น้ำทำความลำบากให้นะ กัดสามเซนด้วย ใคร โอ้พี่ใช้เหยื่ออะไรอ่ะ X-Shad ครับ X-Shad ตัวนี้ X-Shad ห้าเซนนะครับ
รู้สึกจะ ใช่ไหมเมื่อกี้ที่ตีไปไม้หนึ่งแล้วว่าได้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ขอถ่ายแอคชั่นนิดนึงโอ้โหถ่ายแอคชั่น่
นี
ลากขึ้นมาเลยฮะ
เอกแชทเป็นไง
ตัวนี้จะเป็น X-Shad ห้าเซน นี่
กับคันอาร์กอนนะครับ ตัวนี้ weight แค่ เอ่อห้าสิบสี่นะครับ อัดมันมากปลาไซส์นี้ไซส์นี้ประมาณสองโลกว่า ขอบคุณค่ะ
เฟียวฟ้าว
นะย้ายฝั่งมัน
โอ้ยหายใจไม่ออก <laughs>
สามเซนทำงานแล้วฮะสามเซน
น่าจะวิ่งยาวหน่อยนะพี่
นี่ฮะสามเซนทำงานแล้ว
X-Shad สามเซนครับ
อื้อหืออื้อหืออื้อหือ
จะลำบากชาวบ้านเขานะพี่
แต่นะไม่เป็นไร อย่าขนมากเดี๋ยว เอ่อเบ็ดจะงา โอ้โหกูไม่รออีก นี่ไอ้แสบ
นั่นแล้วพี่ เข้าป่าแล้ว
เดินไปเดินไปเดินไป ปลาใหญ่สายเล็กต้องเดินหน่อยฮะ เดี๋ยวขึ้นนี่พอดี
บอกเลยนะ ไปเลยเข้าไป
นี่นะไปมันออกไปออกไป เอาละ นี่แหละเอาขึ้นร่องนี้แหละ ยกยกยกไปคันสูงๆ แต่อย่าให้ over action นะ ยกให้หัวมันลอยแล้วเออ ดูไซส์ปลา ตัวนี้ต้องมีสี่นะครับสามสี่ได้ โอ้โห กับ X-Shad สามเซน
แค่สามเซนครับ
เนี่ยไม่มีอ่ะไปไหนหมดอ่ะ
โอ้ได้มุมพอดีเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ มันซัด X-Shad ห้าเซนนะครับ เต็มปากเลย อมมิดเลยอยู่ข้างในลึกเลยนะฮะ